เดี๋ยวด้วยนะขอเห็นคลิปข้าวเดี๋ยว
ปลานี้ไม่ใช่น้อง
เดี๋ยวอองลงมาละ หาปลาหาปลา
พ่อเทกาแฟได้เนี่ยพ่อ
ถึงไปเมื่อเราคุณ
เดี๋ยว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  ปลากับปลาจะข้าวกัน พี่น้อง
ตามโทรศัพท์เพลงซุ่มซ่าม
โอ้ยอีตอง หาปลาจ้ามาเอาปลามาเอาปลา กูล่ะพี่น้อง มามาละมาละเร็วเร็วช่วยกันช่วยกันโอ้ยมือมือตกน้ำ
อู้ อะไร
ตักตักละตัก
จะทำมาปล่อยแต่ยับหงมุก
ที่เศร้า
โอ้ปลานี้หมดแล้ว
ไปแง่นั่นน่ะ
อืม
มาเอาปลาพี่น้อง กูล่ะ กูล่ะ เอาดู กูล่ะ ปลาโซ่พี่น้องกัน มันหมานพี่น้องเฮ้ยมันหมานพี่น้องกูล่ะ นี
มันก็เห็นมันก็พยายามลงมา
่ ปลาเห็นบ่
ลงโดงแล้วพี่น้องเด่นเด่นเนาะ
เดี๋ยว เอาตักตักตักละ
ปลากระเงี้ยงเออ
ไปยังไปเอา
ปลากระเงี้ยง
เอาปลาซิวหอดกุ้งนะคะพี่น้อง
ปลากระเงี้ยง
สองพี่น้องมาหาปลา เอามันคือเบือนไปไกลแท้
อืม มันเศร้า
เวทเฮียแล้ว
ปลาขวานมันเศร้าอยู่นี่อยู่ว่าทันเนี่ยปลากระเงี้ยงไหม
ไงวะคุกคุก มาหาปลาพี่น้องน้ำไหล
นี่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  นี่นะ
ปลา
ปลากระเงี้ยง
ใส่
นี่
ปลาก็แม่ กระแยงกระแยงอยู่ได้บ่บ่ เอาปลาเด้อพี่น้องเอาปลาคอนเออเอาปลาลาน้ำไหล จากจากขึ้นนี่ เอาเดี๋ยวตักตักตัก
ปลากระเงี้ยง ปลานี้มันแล้วเว้ย
เอาบักไหล พี่น้อง
ตัวมาพอ
บุญมันอยู่ปากทอพี่น้อง มันอยู่ปากทอจ้ะ เอาปลาเอาปลา
ใส่ใส่หลังเอา
เดี๋ยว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 
นี่หลอกเลยวะ
เดี๋ยวนะ
หลอกจริงนะ
วันนี้ นั่นมาหาปูมาหาปลาทกมาทากันได้ปูได้ปลาพี่น้องเอ้ย
ถ้านอนตายแต่ในห้องแอร์หั่น
เนาะ เออ
สวนบูจังมาเบิ่ง
พระเจ้าได้หาปลาข้าวหนึ่งคนได้หลายแล้วเด้อพี่น้อง หลายแล้ว
เจ๊ก็ปากก็ถือเสือ
มาบ่มาบ่
หัวปากกันแง่ง
มันไม่ป่ามาแตะฝุ่นเด้
ไปแล้ว
มันป่ามาแตะในผีเด้ป่า
ไป
ฮะ
มันขึ้นมาแตะผีเด้
เนี่ย
เอาวันปลาคุณดิ
บัวป่ามันขึ้นมาอยู่เด้
ปลา เพราะว่าปลามัดคุณ
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำมันใส
พี่น้องพี่น้องอีเจอยากได้ดอกบัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีเจอยากได้ดอกบัว
เดี๋ยวพ่อละมั้ง
เจยบ่เจยดอกบัวบ่เจย
ลาจับผู้ไว้เย็ดไป ล่าพี่น้องกัน จับปลากันเด้อพี่น้อง มาจับปลาค่ะมาจับปลาอีก ได้วะละเอามานี่มาเอโซ่เนี่ย
โซ่เราไม่ปลูกมาตั้งมาเดี๋ยวนี้
โซ่ให้พี่น้องเห็นบ่นี่ มันก็ลงมาได้บักเป็นหมกละจ้านี่ได้หมกบางใหญ่หนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง ตัวใหญ่เติบเด้อนี่นี่ ตัวใหญ่เด้อนี่ตัวบัก
ครับนี่เป็นข้าวกัน
ไปเอาซื้อไหนเดี๋ยวนี้พ่อเดียว
ใหญ่ นี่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  ฮี ว่ากินปลาว่าเอาปลา
พ่อเดี๋ยวจะเอาอันหนังยางเขียวมาตรงไว้มองเนี้ย มา
มาหวัดดีลามาหวัดดีเร็ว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  หวัดดีค่ะเดี๋ยวหาปลาต่อได้จ้าเด้อเดี๋ยวมาโซ่
ดีค่ะ
คลิปหากินเนาะค่ะเนาะ